เฮ ไม่ดังเอาใหม่ เฮ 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 โอเค สุดยอด เข้าแถวเรียบร้อย ต่อไป เมื่อเห็นคุณครูหงายมือออกพวกเราก็ถอยหลังสองก้าว
จับมือถอยหลังลูกจับมือถอยหลัง
สอง
จับมือกันนะครับจับมือกันลูกจับมือกัน จับมือกันถอยหลังออกครับ
พอแล้ว
ให้มันเป็นวงจะเพิ่งวางลูกจะเพิ่งวางมือ
ชัยชนะ ให้ถอยแค่สองก้าว
อย่าวางมือลูกอย่าวางมือกันอย่าวางมือกัน
ให้ถอยแค่สองก้าวไม่ต้องจับ
ถอยแค่สองก้าว
ไม่ต้องจับให้มันตึงเห็นไหมสีฟ้า สีแสดนี่ห่างกันนี่ สีม่วงสไลด์ไป อย่าจับให้มันตึง จับพอประมาณ นะ โอเค แล้วไปสไลด์ไป สไลด์ไป เอาในหมู่ที่มีธง ฟังนะคะในหมู่ที่มีธง กลับหลังหัน
นายหมู่กับหลังหัน
แล้วเดินหน้าไปสามก้าวแล้ววางธงไว้
เดินหน้าสองก้าวแล้ววางธง วางวางไว้เลย
วางธงไว้
วางไว้ข้างนอกลูกวางไว้ข้างนอก
อ่า
วางแล้วก็กลับขึ้นมา
มันจะกระโดดไม่ได้นะสองเก้าสามเก้า เข้ามา โอเค ปล่อยมือแล้วลูกปล่อยมือ ใครที่จับมือกันอยู่ปล่อยมือ ดูสัญญาณต่อไปนะคะ เมื่อเห็นคุณครูงอมือลง ทุกคนนั่งแยกเข่า สองนิ้ววางลงระหว่างเข่าทั้งสองข้าง นั่งส้นเท้า เหมือนกับเรานั่งส้วม เอามาไว้ข้างในค่ะ เอาสองนิ้วเอาหูหมาป่านะคะเอาหูหมาป่า เอาเข้าไปหรือยัง
ลินติดเฟรม
ต่อไป เมื่อคุณครูหงายมือขึ้น พวกเราก็ร้องพร้อมกันว่า อัดแค่ล่ะ อ่าพอเราจะทำดีที่สุดคิดคำว่าสุดก็กระโดดขึ้นนะ คะ เอาไหม อาเคล่ะพร้อมกัน เราจะทำดีที่สุดกระโดดขึ้น เอาใหม่เอาใหม่ กำลังเก็บภาพอยู่ ดูที่คุณครูนะคะลูก โอเคสองหูหมาป่า ขึ้น
หูหมาป่าทำไว้หูหมาป่า
เหนือใบหูเรา โอเคน้องเดียว เดี๋ยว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  จงทำดี โอเคลดมือซ้ายลงเหลือแต่มือขวา
ลดมือซ้ายลง
เหลือแต่มือขวาเราพูดพร้อมกันว่า เรา เราจะทำดีจะทำดีจะทำดีเอาใหม่เมื่อกี้ซ้อม ต่อไปเอาจริง
สัญญาณมือดูสัญญาณมือ
หงายมือแล้วว่าไง ไม่ดังเอาใหม่ เอาให้ดัง โอเคเอาน้องเดียว จง พร้อมกันว่า เรา จะทำดี จะทำดี บ่มีที่สุด เอามือลง โอ้กระเจสอนนี่นี่เบิดมือบ่ได้เข้าเรื่องของมัน ผู้แทนหมู่บริการชักธงชาติเชิญค่ะ มานั่งกันมานั่งกัน มาถึงแล้ววันพฤหัส เอามาลง ผู้ชายก้าวไปแค่เชือกธง ต้นเสียงเพลงชาติอยู่ตรงไหนยกมือลูก แอกเคารพธงชาติมัธยหัด
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
เป็นประชา
ไทยร้องไทยรู้ส่วนอยู่ โลก ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใคร เรื่องทุกอย่างชาตินี้ ประเทศชาติไทยทวีชัยชโย
ค้างไว้อยู่นะคะ เราสำรองได้เฮ็ดให้เบิดอยู่ พวกเราขึ้นมาที่หัดไว้ค่ะ
ยืนมาเจ็ดนาทีแล้ว แปดนาทีแล้ว
แอกมือลง ผู้แทนหมู่บริการนำสวดมนต์ถอดหมวก ใครสวดมนต์ครับยกมือ เอ๊ะ ให้กดหมวกไปทางซ้าย
ข่าวทองเด้อ ปวดหลังบ่แม่นหยังดอก
เราพนมมือประกบไว้ที่ กระบังหมวก
ปวดคือกัน
ให้โกนหมวกไปทางซ้ายนะคะซ้ายไปทางนี้ โอเค
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังอะภิวาเทมิ
เดี๋ยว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  ให้ว่าตามนะคะเอาใหม่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
พุทธังภะคะวตังอะภิวาเทมิ
วะตังนะ ปะคาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมัง ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนามัสสา
สา
มิ
มิ สุปฏิปันโนวะสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สัง สังโฆ สัง โฆสาวก สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
โคตรถูๆไทยๆ
สงบนิ่ง มือซ้ายจับที่กระบังหมวกหย่อนลง